สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนี้การลองมาไลฟ์เปิดไลฟ์สดดูว่าจะผ่านไหม เพราะว่าเพิ่งไลฟ์สดครั้งแรกในช่องนี้นะคะ ช่องของการเองค่ะ ไม่รู้ว่าทาง YouTube จะผ่านไหมนะคะ ลองดูแล้วกัน สวัสดีทุกๆคนนะคะ ทุกๆช่อง แต่ไม่ขอเอ่ยนาม แต่ก็เข้าชมทุกท่าน กดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้นะคะ เพื่อเกิดการมองเห็น แล้วก็ขอบคุณท่านที่กดไลค์คอมเมนต์ให้การนะคะ การไม่ได้หวังยอดวิว แต่หวังว่าขอให้เกิดการมองเห็นนะคะ ตอนนี้การยังอยู่จันทร์อยู่ค่ะ การอยู่ประแส ประแสคือเขตระยอง นายอามก็คือเขตจันทร์ การอยู่ระหว่างกึ่งกลาง ระหว่างประแสกับนายอามนะคะ การมีสวนทุเรียน ช่วงนี้ก็มาช่วยน้องชายตัดทุเรียน แล้วก็มันก็จะเป็นหน้าที่นะคะว่าแล้วแต่ว่าใครจะแพ็คลงกล่อง หรือใครจะออกไปขายที่แผง หรือใครจะอยู่หน้าออนไลน์นะคะ เราก็ช่วยๆกัน เพราะปีหนึ่งมีครั้งเดียว การจะอยู่ตรงนี้ประมาณ 20 วันหรือ 1 เดือนนะคะ พอเสร็จหน้าทุเรียนก็ที่เหลือก็จะยกหน้าที่ให้น้องชายตัดกิ่งแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยนะคะ น้องชายจะอยู่กับน้องสะใภ้นะคะ การก็จะกลับไปบางแสนหนองมน ไปขายกาแฟต่อนะคะ ร้านเปิดอยู่ข้างๆ มหาลัยบูรพาบางแสนค่ะ ร้านชื่อว่าเล็กๆนมสดหรือ แอนยูคาเฟ่นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะคะ แต่ตอนนี้การยังไม่ได้อยู่บางแสนนะคะ แต่ตอนนี้การอยู่ที่ระยองนะคะ มาช่วย เขาตัดทุเรียนนะคะ ช่วยดูแลช่วย ซื้อกับข้าวซื้อน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ ช่วยเสริมกำลังในการด้าน ท้อง เจริญอาหารนะคะไม่ได้ไปออกแรงนะคะคือมี พนักงานตัดอยู่แล้ว เพราะการเองก็ดูไม่ค่อยเป็นหรอกส่วนมากน้องชายกับน้องสะใภ้จะเก่งนะคะ การก็มาช่วยเหมือนช่วยทำบัญชีนะคะช่วยทำบัญชีช่วยไลฟ์ ช่วยอยู่หน้าไลฟ์ขายนะคะคือการจะทำตัดแล้วก็ส่งลงคือโรงทุเรียนที่เขาจะรับ ลูกที่สวย ที่อยู่ในเกรดดีอะค่ะ ก็รับลงกล่องนะคะการก็จะส่งลงก็จะส่ง ต่างประเทศแล้วแต่ว่าจะส่งประเทศไหนก็คือก็แล้วแต่เขาการก็แค่ตัดจากสวนแล้วมาส่งลงอีกทีหนึ่งก็เหมือนว่าคือโรงงานนะคะ เขาเรียกโรงงานนะคะเรียกโรงงานแต่ภาษาแถวจันระยองเขาจะเรียกลง ค่ะ ก็อยู่ช่วยน้องสักพักหนึ่งแต่ฝนก็ตกทุกวันเลยนะคะก็ลำบากหน่อย รถเข้ามาทีก็บางทีก็ ติดมั่ง นะคะจมก็คือภาษาบ้านเราก็คือจมนั่นแหละจม บางทีก็จอดไว้ที่ทางก็จะมีพนักงาน ช่วยแบกไปขึ้นรถคือที่ภาษาจังเขาจะเรียกเทียบส่งลงนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ไป ดูช่องใครเท่าไหร่ส่วนมากจะแค่ดูย้อนหลังให้ กดไลค์ให้คอมเมนต์ให้นะคะยังรัก YouTube ทุกคนนะคะยังช่วงนี้ก็ เน็ตที่นี่มันไม่ค่อยดีด้วยค่ะแถวประแสระยองเนี่ยมัน ถ้าใครใช้ One Two Call ก็โอเคจะไลฟ์สดได้นะคะจะดูไลฟ์สดได้ แต่ถ้าเกิดใครใช้ DTAC หรือ True คือก็จะดูเข้าดูไม่ได้เลยมันก็จะหมุนติ้ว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 เหตุผลที่ไม่ค่อยเข้าดูใครแต่ก็จะดูนะคะดูแบบว่าย้อนหลัง ตอนที่ว่าการกลับเข้าบ้านแล้วนะคะถ้าอยู่ในสวนมันก็จะไม่ค่อยมีมันจะไม่มี Wi-Fi มันจะใช้เน็ตโทรศัพท์ถ้าเน็ตโทรศัพท์มันก็จะหมุนแต่ถ้าพอการเข้าบ้านแล้วมันก็จะมี ไอ้นี่ Wi-Fi โอเคก็ดูให้ได้หน่อยก็สามารถจะดูได้จะช่วยกดช่วยดูคือ ทุ่มฝ่าๆไปแล้วถึง2 ทุ่มนะคะ พอดูได้หน่อย เปิดดู เปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วก็หลับ มาถึงอีกที อ้าวเขาลงไลฟ์กันหมดแล้วนะคะ แต่ช่วงเช้าส่วนมากจะไม่ค่อยว่าง ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่กาญเคยเข้าไปคอมเมนต์ ไปกดไลค์ดูช่วงไลฟ์สด ช่วงนี้ตอนเช้าจะไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะคะ แต่ขอการก็ขอดูย้อนหลังให้แล้วกันนะคะ การก็ลองขึ้นดูว่าช่องนี้มันจะขึ้นได้ไหม เพราะว่าช่องนี้มันยังไม่ได้ มันยังได้แค่ผู้ติดตาม300เอง มันก็คงไม่รู้ว่าเขากี่คนก็ไม่รู้ถึงจะให้ไลฟ์สดได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูการนะคะ ลองดูนะจะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านเขาก็จะไม่ ทาง YouTube เขาก็จะไม่เปิดการมองเห็น เขาก็จะกักเหมือนกักเราไว้ไม่ให้เราออกไลฟ์สดนะคะ ลองลุ้นดูว่าจะผ่านไหมนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามานะคะ การก็กำลังเตรียมกับข้าวนะคะ กับข้าวใส่ปิ่นโตไปที่สวนนะคะ วันนี้ตัดอีกประมาณ2 ตันนะคะ เพราะลงก็สั่งมา2 ตัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมง ไม่รู้ว่าพนักงานตัดจะมีกี่คน แต่รถก็เตรียมขึ้น3 คันนะคะ เพราะว่าลงเขาบอกว่าให้การส่งก่อนบ่าย 2 โมง ก็ต้องเร่งเวลาหน่อยนะคะ เดี๋ยวการก็จะขอลงไลน์นะคะ เพื่อเอาข้าวไปส่งทีมงานนะคะ ที่สวนน้องชายกับน้องสะใภ้ดูแลอยู่นะคะ การก็มาช่วยแผนกซื้อกับข้าว แผนกท้องนะคะ <laughs> กำลังที่ท้อง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทุกๆคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ